สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปและน้องคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานของใครคนนั้น ซึ่งคุณมีผลต่อความคิดชีวิตจิตใจของเขามากแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วเขาเป็นใคร สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น มาราศีเมษราศีพิจิก แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกร Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุลกุม ไฟธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี สามสิบเจ็ด สิบ สิบสาม ยี่สิบ ยี่สิบหก สี่ แล้วก็ ยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคุณ ชีวิตของคุณ ตัวตนของคุณ ส่งผลต่อความคิดชีวิตจิตใจของใครคนนั้น มากแค่ไหนเรามาดูกันว่า อะไรในตัวของคุณที่ส่งผลต่อความคิดชีวิตจิตใจของใครคนนั้นมาก โอ้ใครคนนั้นนะซึ่ง แอบทำอะไรลับหลังคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดนะคะ เขาเหมือนกับว่าถ้าหากคุณกับเขาเป็นแฟนเป็นคนรักกัน ใครคนนั้นเนี่ยนะคะแอบมีความสัมพันธ์อื่น นะนอกจากคุณด้วย นะมีคนอื่นหรือว่าถ้าแบบใครคนนั้นเป็นเพื่อนกับคุณ เขาก็แอบนินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณนะกับคนอื่นๆด้วย และเขาเฝ้ามองชีวิตของคุณ นะซึ่งไม่อยากจะให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าสำเร็จในอาชีพการงานในสิ่งที่คุณทำนะคะ และเขาต้องการที่จะควบคุมคุณ นะให้อยู่ ในใต้ภายใต้ของความคิดความรู้สึกของเขา เขาไม่อยากจะให้คุณมีความสุขนะคะ แต่ตัวของคุณนั้น น่าที่จะหลุดพ้น ในเรื่องของการที่แบบเหมือนคุณเจอเรื่องราวเจอสถานการณ์ความทุกข์ นะแล้วก็ชีวิตจิตใจเนี่ยหม่นหมอง เขาคนนั้นไม่ต้องการให้คุณมีความสุขมีความสำเร็จนะจึงต้องการที่จะควบคุมคุณ และตัวของคุณนั้นสามารถที่จะใช้ชีวิต อยู่ท่ามกลางความทุกข์หรือว่าปัญหาต่างๆได้ ตัวของคุณนะคะมีความรู้ความสามารถที่จะเอ่อ ชี้แนะแนวทางสอนสั่งผู้อื่นนะให้ตื่นรู้นะหรือว่าตัวของคุณเองเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่ชี้แนะแนวทางโอกาสให้กับผู้อื่น ตัวของคุณทำให้ใครคนนั้นเดือดนะเป็นน้ำเดือดร้อนนะตอนนี้อารมณ์ร้อนมากเลยที่เห็นตัวของคุณเนี่ยนะมีชีวิตที่ดีมีความสุขเขาต้องการที่จะขัดขวางไม่ให้คุณประสบความสำเร็จ นะคะในอาชีพการงานและเขานะไม่เชื่อว่าตัวของคุณน่ะ จะเป็นคนที่แบบคือทำดีแล้วก็ไม่หวังผลประโยชน์หรือว่าเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีนะแล้วก็ไม่คิดร้ายกับเขาเพราะว่าเขามีความหวาดระแวงนะในตัวของคุณ และเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาอ่อนโยน นะคะมีความรักมีความเมตตาต่อผู้อื่นแต่เขาไม่เชื่อหรอกและเขายังมีความวิตกกังวลใจว่า สิ่งที่คุณทำความดีที่คุณทำเนี่ย มันจะส่งผลทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจเขาผิดนะคะถ้าหากเขาคิดไม่ดีกับคุณตัวของคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นเป็นคนที่รู้จักคุณค่าในตัวของเองนะคะรู้จักที่จะแบบเออแสดงออกถึงการที่แบบใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ นะโดยที่ไม่จำเป็นต้องนะอยู่ในสังคมร่วมกันกับเขาหรือว่ามีเขาเป็นเพื่อนหรือว่ามีเขาเป็นคนรักนี่คือพลังงานของใครคนนั้น ที่นะคะคุณส่งผลต่อความคิดชีวิตจิตใจของเขามากๆเรามาดูว่า ใครคนนั้นนะมีพลังงานเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน อะไรกับคุณนะคะ ขอความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะคะ เขาคนนั้นที่เกี่ยวข้องกับคุณ อาจจะเป็นอดีตหรือว่าปัจจุบันด้วยก็ได้ ใครคนนั้นที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณ The Emperor นะคะ The Emperor กลับหัว เหมือนต่อต่อหน้าต่อสายตาคนอื่นนะคะเขาอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่มันโดดเด่นนะคะอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าข้าราชการหรือว่าคนที่แบบมีธุรกิจการงาน ที่มีชื่อเสียงมีความสำเร็จ แต่สำหรับคุณเขาไม่กล้า เขาไม่กล้าใช้อำนาจอ่ะเขาไม่กล้าใช้ คำพูดหรือว่า ความรู้ความสามารถของเขาที่เขามีเนี่ยมาบังคับคุณได้นะ คือเขาไม่ไม่สามารถที่จะมีผล ต่อ ตัวของคุณได้คือใช้อำนาจตรงนั้นมาบังคับคุณไม่ได้นั่นเองและเขาก็ไม่สามารถแสดงออกหรือว่าพูดคุยนะกับคุณ ได้เพราะว่าเขาน่าจะกลัวหรือว่า มีความรู้สึกเหมือนตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่เหมือนกับว่ารักความถูกต้อง นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยจริงจังด้วย คนคนนี้เหมือนกับเขามีเรื่องราวปิดบังคุณบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นพลังงาน The Emperor ก็จริงแต่มีความไม่กล้านะ เป็นผู้รู้เป็นครูบาอาจารย์ แต่รู้สึกว่า เขา ไม่มีอำนาจมากพอที่จะมานะบีบบังคับ หรือว่ามากดขี่ข่มเหงคุณได้ นะ หรือว่าไม่มีอำนาจนะในตัวของคุณแล้ว อย่างเช่นนะการที่แบบเป็นแฟนกัน ก็ไม่สามารถที่จะมาพูดจานะว่าคุณเป็นเคยเป็นคนรักเคยเป็นภรรยาสามีเขาอะไรเงี้ย นะเขาไม่มีอำนาจตรงนั้นแล้ว แม้ตัวของเขาเนี่ยนะจะเหมือนกับอยากที่จะแสดงออกนะความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ นะความเป็นคู่รักคนรักความเป็นเพื่อนนะเคยรู้จักกับคุณ แต่ก็ไม่สามารถที่จะแสดงออกได้กับคุณตรงๆ เพราะว่าคุณแบบคุณชัดเจนอะว่าคุณไม่เอา คุณไม่สนใจใคร คุณไม่ต้องการให้ใครมายุ่งหรือว่ามาก้าวก่ายชีวิตของคุณ นะคะ เพราะว่าถ้าหากคนคนนี้ทำให้คุณเจ็บปวดหรือว่าเสียใจนะคะ หรือว่าถ้าหากในกรณีที่เป็นคนรักเก่า เป็นแฟนเก่า เป็นความสัมพันธ์เก่าๆ ที่เคยมีประเด็นกันเนี่ยในเรื่องของ third party รักสามเศร้า หรือว่าเป็นเพื่อน เป็นสังคม เป็นหัวหน้างานเก่าๆ เขาก็ไม่สามารถที่จะกลับมานะพึ่งพาคุณหรือว่าขอความช่วยเหลือจากคุณได้ เพราะว่ากลัวคุณตอนนี้คือคุณตั้งดาบรอแล้วนะว่าคุณไม่ได้สนใจใคร ไม่มีใครที่จะแบบมาก้าวก่ายชีวิตของฉันได้อีก ไม่มีใครเข้ามาล้ำเส้นในชีวิตของฉันได้อีก ฉันอยู่ในพื้นที่ของฉัน ฉันโฟกัสที่ชีวิตของฉัน นะคะ จึงทำให้เหมือนกับว่าคนคนนี้มีความเกรงอกเกรงใจคุณ แล้วก็อาจจะกลัวคุณด้วยก็ได้ นะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคืออดีตอาจจะเคยรู้จักกัน แต่แต่ปัจจุบันเนี้ยคุณอาจจะไม่รู้จักใครเลย หรือว่าคุณแบบมีกำแพงนะคะ ไม่สนใจใครแล้ว นี่คือพลังงานของใครคนนั้นนะคะ ที่ มีความรู้สึกเหมือน คุณอะณตอนนี้เวลานี้ส่งผลทำให้ ความคิดชีวิตจิตใจของเขาคือมีความเกรงกลัวแล้วก็เกรงใจคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณในตอนนี้ มีผลต่อความคิดชีวิตจิตใจของเขาเป็นอย่างไร เรามาอ่านความคิด ชีวิตจิตใจของใครคนนั้นนะคะว่า ตอนนี้เวลานี้ชีวิตของคุณทำให้เขาคิดยังไงรู้สึกยังไง ตอนนี้นะคะ ใครคนนั้นเนี่ย ที่อาจจะเคย พูดหรือว่าทำไม่ดีกับคุณ หรือว่าไม่เคยสนใจใยดีคุณเลย หรือว่าไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณเลย ไม่เคยเห็นคุณค่าในความรักในความที่แบบตัวของคุณเนี่ยอาจจะเคยพูดดีทำดีนะคะ หรือว่ามีน้ำจิตน้ำใจกับเขาแต่เขาปฏิเสธ แต่เขาปฏิเสธความหวังดีนะบางคนท่านคือแบบถ้าเป็นพลังงานของเพื่อน คุณอาจจะเคยทำดีกับเขาพูดดีกับเขาแต่เขาไม่เคยเห็นคุณเป็นเพื่อนเลยคุณอาจจะมีน้ำจิตน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือเขานะคะหรือว่าทำดีกับเขามาตลอดแต่เขาไม่เคยนะคะเขาอาจจะนินทาลับหลังคุณใส่ร้ายป้ายสีคุณตลอดเวลา นะแล้วก็ไม่เคยมองว่าคุณเป็นเพื่อนเลยหรือแม้กระทั่ง ใครบางคนที่คุณรักแล้วก็มีเจตนาดีๆอ่ะกับการที่แบบอยากจะเป็นคนรักอยากจะเป็นภรรยาสามีที่ดีอยากจะเป็นเพื่อนที่ดี นะคะพูดจาดีๆอยู่ในสังคมมีความหวังดีกับเขาอ่ะแต่เขาปฏิเสธนะคะเขาเหมือนกับแสดงออก เหมือนกับว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์ปฏิเสธน้ำใจของคุณปฏิเสธความหวังดีจากคุณ ปฏิเสธความรู้สึกดีของคุณ นะแล้วก็ไม่สนใจเลยไม่แคร์เลยนะคะเอออย่างเช่นบางคนท่านถ้าแบบเป็นคนคบคนคุยความสัมพันธ์ที่แบบแชทแชทคุยคุยอาจจะมามาหายหายหรือว่าอาจจะปฏิเสธคุณโดยการเงียบนิ่งหายไปก็ได้ ใครบางคนที่คุณนะคะ มีผลต่อความคิดชีวิตจิตใจของเขา ซึ่งอดีตบางคนบางท่านอาจจะเป็นคนในครอบครัวกัน เป็นภรรยาเป็นสามีเป็นญาติพ่อแม่พี่น้อง นะคะแต่ตอนนี้เวลานี้คุณในช่วงเวลาที่คุณประสบพบเจอความยากความลำบากนะคะ คุณเหมือนกับต้องการความช่วยเหลือแต่พวกเขาหันหลังให้ พวกเขาไม่เคยสนใจ พวกเขาไม่เคยคิดอยากจะช่วยเหลือคุณเลยนะคะแต่พอเหมือนกับว่าคุณตั้งตัวได้นะคุณสู้ คุณใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะขยัน นะคะทำธุรกิจการงานนะคะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย นะมีความมั่นคงในชีวิตมีการเงินมีการงานที่ดีเขากลับนะคะคิดถึงคุณประมาณเนี้ยนะคิดถึง ช่วงเวลาที่แบบเหมือนกับว่าเออเคยรู้จักกัน นะคะเคยทำงานร่วมกันแต่ตอนนี้นะคุณคือไปได้ไกลกว่าแล้วคุณประสบความสำเร็จแล้วด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องพึ่งพาอาศัยนะแรงสนับสนุนหรือว่ากำลังใจจากพวกเขาแต่คุณประสบความสำเร็จแล้วเก้าเหรียญอะดูแลตัวเองได้ นะคะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครฉันทำมาหากินได้ฉันมีความรู้ฉันมีความสามารถแล้วก็วางแผนอนาคตไว้แล้วด้วยก็เลยทำให้ใครคนนั้นที่ เคยรู้จักกับคุณก็รู้สึกเสียดายแหละว่าตอนนี้เวลาที่คุณประสบความสำเร็จนะเออไม่เคยที่จะเหมือนกับว่า เออเวลาที่คุณลำบากนะไม่เคยที่จะแบบให้กำลังใจหรือว่าช่วยเหลือหรือว่า support กลับนะคะบั่นทอนจิตใจกับขัดขวางหรือว่านะคะพูดจาดูถูกนะคะเหน็บแนมใส่ร้ายป้ายสีอะไรบางอย่าง และคุณนะ ซึ่งณตอนนี้เวลานี้มีผลต่อชีวิตความคิดจิตใจของผู้คนเหล่านั้น เพราะ พลังงานของคุณหลังจากที่ได้มีโอกาสเริ่มต้น ทำธุรกิจการงานใหม่นะคะ เออ หรือว่าไปอยู่สถานที่แห่งใหม่ ทำงานใหม่ ทำอาชีพใหม่ ประสบความสำเร็จเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบมีความสุข นะคะ แต่คุณก็ยังเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา แต่คุณก็ไม่ได้ลืมเนาะว่าใครทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้ แต่คุณก็ให้อภัย แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่พัฒนาเรียนรู้หรือว่านะคะเหมือนกับเติบโตมาจากแรงกดดัน แล้วก็ประสบความสำเร็จมาจากคำดูถูกคำเหยียดหยาม นะของผู้คนที่เหมือนกับ เอ่อเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความคิดของคุณเองณตอนนี้เวลานี้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าต้องการที่จะแสดงออกให้ผู้คนเหล่านั้นได้เห็นแล้วว่าตอนนี้ชีวิตของคุณมีความสุขนะ คุณอะรักความสงบนะคุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเองคุณมีชีวิตที่ดีแล้วอยู่ในโลกที่มีความสุขแล้วสมบูรณ์แบบแล้วไม่ต้องการสังคมใดไม่ต้องการผู้คนนะคะสังคมเก่าๆอดีตเก่าๆเนี่ยที่เหมือนกับว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าสังคมเก่าคนรักเก่านะคะคุณไม่ได้ต้องการใครคุณมีความสุขได้นะคะยิ่งทำให้ เอ่อพวกเขาเหล่านั้น เหมือนกับ มองว่าณตอนนี้เวลานี้ชีวิตของคุณคือแบบเรียกว่า เออเป็นคนที่หลุดพ้นจากความทุกข์แล้วแต่พวกเขา ก็ยังประสบพบเจอปัญหาความทุกข์เหล่านั้นเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะคะและตัวของคุณซึ่งอาจจะเคยเจ็บปวดเสียใจ นะคะหรือว่าเจอพลังงานของผู้คนนะคะที่กลั่นแกล้งคุณ แล้วนะคุณไม่ได้สนใจนะว่าเขาจะพูดหรือว่าจะทำร้ายคุณยังไงตัวของคุณเนี่ยรักตัวเองมากๆแล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นอยากจะประสบความสำเร็จแล้วคุณก็เยียวยาความรู้สึกของตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ได้สนใจว่าเออใครจะคิดไม่ดีใครจะทำไม่ดีใครจะมีอาชีพการงานนะประสบความสำเร็จแค่ไหนคุณไม่สนอ่ะ สิ่งที่คุณเพียรพยายามคือคุณอาจจะเป็นคนที่คิดแปลกนะแตกต่างจากพวกเขาคือพวกเขามักที่จะเกาะกลุ่ม นะรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนทำธุรกิจการงานแต่คุณมักที่จะปลีกตัวหรือว่าแยกตัวออกมาทำธุรกิจการงานที่มันเหมือนแตกต่างจากพวกเขาซึ่งพวกเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยเฮ้ย ไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่น่าจะประสบความสำเร็จได้แล้วคุณก็ใช้ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยนะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะคือไม่ว่าพวกเขาจะมองคุณในแง่ลบยังไงตัวของคุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ได้ไปเบียดเบียนหรือว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครไม่ได้ไปพูดหรือว่าไม่ไปไปทำร้ายใครนะแต่ตัวของคุณเหมือนกับเชื่อมั่นในความดีงามที่คุณเหมือนกับทำอะนะคะหรือว่าอาชีพการงานของคุณคือมันเหมือนกับว่าเออไม่ได้ส่งผลต่อคนอื่นๆและ คุณในตอนนี้ส่งผลให้พลังงานบุคคลเก่าๆ สังคมเก่าๆ เพื่อน นะ ที่เขาเหมือนกับอาจจะเหมือนชีวิตของเขาเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีประสบพบเจอปัญหาเรื่องราว นะคะ การเงิน การงาน บุคคลรอบข้าง ความรักความสัมพันธ์นะคะ เพื่อนสังคมอะไรที่เหมือนมันเหมือนกับมันอยู่ในจุดจุดเดิมนะคะ แล้วเมื่อเขาเห็นชีวิตของคุณ คุณเป็นคนที่หลุดพ้น หลุดพ้นออกจากปัญหาสังคมเดิมๆ เพื่อน นะคะ หรือว่าบุคคลที่แบบกลั่นแกล้งคุณ นินทาคุณ ใส่ร้ายป้ายสีคุณ คุณมาเจอสังคมใหม่ คุณมาเจอกลุ่มคนใหม่ๆ คุณประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน คุณได้รับความยุติธรรม คุณได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนจากเพื่อนจากสังคมใหม่นะคะ แล้วตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคือไม่ได้สนใจพลังงานเก่าๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าโฟกัสอะไรที่มันอยู่ตรงหน้า ใครดีมาก็ดีกับใครร้ายมาก็ไม่ได้สนใจ นี่คือพลังงานของคุณที่ทำให้ผู้คนเหล่านั้นนะคนในอดีต สังคมในอดีต คนรักในอดีตก็ตาม ที่รู้สึกว่าคุณไม่ได้แคร์เลย นะคะ เหมือนพวกเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่ในชีวิตของคุณ และคุณเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปในเรื่องอะไร เปลี่ยนไปในเรื่องของอาชีพการงานความสำเร็จ เปลี่ยนไปในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองจากที่พวกเขาไม่คิดว่า ตัวของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเหมือนหลุดพ้นนะจากสภาวะของ ปัญหาการเงินนะคะ หรือว่าพิษเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ย นะคะ ซึ่งตัวเขายังยังต้องเจออยู่นะ ในเรื่องของปัญหาการเงิน ในเรื่องของความฝืดเคืองของการเงิน แม้เขาจะมีอาชีพรายได้ประจำ นะ แต่เขาก็ยังเหมือนกับต้องเจอสถานการณ์เหตุการณ์ซ้ำๆ คือ นะ เอ่อ เงินเดือนรายได้นะ วิกชนวิกเดือนชนเดือน ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินออม ชีวิตต้องดิ้นรนนะ ต้องกระเสือกกระสน ต้องเหมือนกับว่า คือเหมือนกับคอยที่จะอิจฉานะ คอยที่จะเหน็บแนมชีวิตของคนอื่นที่ดีกว่าตัวเองอยู่ตลอดเวลา คือเป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับ คือมีโอกาสนะ แต่ไม่รู้จักไขว่คว้าโอกาสนะคะ ไม่รู้จักขวนขวาย ไม่รู้จักหาประสบการณ์ ไม่รู้จักเรียนรู้ในการสรรสร้างอาชีพเสริมรายได้เสริมนะคะ แต่ตัวของคุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ เป็นคนที่เหมือนกับมีการเรียนรู้ มีการศึกษานะคะ เอ่อ สังคมเศรษฐกิจชีวิตคือไม่ ไม่ยอมหยุด อยู่กับ อ่า โชคชะตาหรือว่า ปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย คุณดิ้นรน คุณโฟกัสในสิ่งที่มันเหมือนกับรู้สึกว่า เออ คนอื่นเขาอาจจะมองเหมือนกับ คิดว่ามันเหนื่อยมันลำบากนะคะแต่ตัวคุณคิดว่าเฮ้ยมันจะลำบากอะไรล่ะเพียงแค่เราสละเสียสละเวลาโอกาสนะคะมาศึกษามาเรียนรู้มาสร้างนะอนาคตของตัวเองเนี่ยนะแล้วก็ไม่อยากจะย่ำอยู่กับที่ด้วยนี่คือนะคนอื่นเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับมักที่จะได้รับโอกาสดีๆนะคะแต่พวกเขาคือมีโอกาสแต่เขาไม่ไขว่คว้าไง และตัวของคุณในตอนนี้ส่งผลให้ชีวิตความคิดจิตใจของ ผู้คนเหล่านั้นนะคะที่มองคุณเนี่ยเหมือนกับตอนนี้เวลานี้ เขาได้แต่นิ่งเงียบนะคะกับการที่เฝ้ามองเฝ้าดูชีวิตของคุณมีความสุขมีความสำเร็จและก็กำลังที่จะ มีความเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงในอาชีพการงานในสิ่งที่คุณทำเขาเฝ้ามอง อ่าแล้วก็เหมือนกับว่ามีในเรื่องของความคิดความรู้สึกที่ เหมือนคาดหวังอะไรบางอย่างนะเหมือนรอคอยโอกาสรอคอยโชคชะตา รอคอยให้ใครสักคนมาช่วยเหลือเขารอคอย เหมือนเขารอคอยเงินจากรัฐบาลหรือเปล่าถ้าทำถ้าทำในเรื่องของการเกษตรอะไรเงี้ยรอคอยเงินเยียวยาจากรัฐบาลรอคอยเงินเกษียณรอคอยเหมือนกับคาดหวังอนาคตข้างหน้าโดยที่ไม่คิดอยากจะลงมือลงแรง นะคะทำ นะคือเหมือนกับว่าการรอคอยสิ่งเหล่านี้ คือมันอาจจะได้แหละนะแต่มันก็ไม่เพียงพอ ต่อรายจ่ายที่เขามีก็เลยทำให้ผู้คนเหล่านี้เหมือน มีความหวังอ่ะอยู่อยู่เพราะว่ามีความหวังลมๆแล้งๆในขณะที่คุณ ลงมือลงแรงทำนะคะมีแรงก็ทำไปมีความรู้มีความสามารถ นะหรือว่ามีโอกาสก็ไขว่คว้าหาความสำเร็จด้วยตัวเองไม่ได้รอโอกาสไม่ได้รอโชคชะตาไม่ได้รอให้ฟ้านะประทานโชคลาภให้อะไรเงี้ยนะซึ่งตัวของคุณเนี่ยทำให้ผู้คนเหล่านั้นได้เห็นเลยว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณไม่หยุดนิ่งอ่ะคุณเป็นคนที่ไขว่คว้าหาโอกาสให้กับตัวเองตลอดเวลานะคะก็เลยทำให้ผู้คนเหล่านี้มีความรู้สึกเหมือน เออเขาอ่ะมัวแต่ไปเสียเวลากับอะไรก็ไม่รู้นะคะ และไพ่ The Judgment ก็ออกมาบอกว่า คุณน่ะมีผลต่อความคิดชีวิตจิตใจของผู้คนที่อาจจะมองคุณในแง่ลบ นะคะคือบางคนเขามองคุณในแง่ดีแต่เขาอาจจะ ไม่มีโอกาสแต่บางคนมองคุณในแง่ลบนะคะยิ่งเป็นการปิดกั้นโอกาสของเขา คือการมองคุณในแง่ลบของเขาเนี่ยมันส่งผลทำให้ตัวของเขาไม่เชื่อ ไม่เชื่อในคำพูดของคุณ ไม่เชื่อใน ในสิ่งที่คุณเหมือนกับพยายามที่จะสื่อสารออกไปอะนะคะอย่างเช่นคุณบอกว่าเฮ้ยฟังฉันหน่อยนะเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนกับโลกมีการเปลี่ยนแปลง นะแล้วก็เกิดนะปัญหาวิกฤตนะคะ เกิดขึ้นในชีวิต เพราะว่าอ่าอาจจะมีดาวมฤตยูเอยดาวราหูเลย เปลี่ยนแปลงชีวิตมนุษย์นะคะ ถ้าแบบคิดดีหรือว่าคิดอยากจะทำคิดอยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ก็ทำได้เลยนะ หรือว่าดาวมฤตยูอาจจะมาเปลี่ยนแปลงนะชีวิตของคนที่แบบคืออาจจะเคยรวยมากๆ ประสบความสำเร็จมากๆ อาจจะกลายเป็นคนจนก็ได้ แต่เขาไม่เชื่อ คุณบอกให้เขาวางแผนในเรื่องของการเงินเขาก็ไม่เชื่อ เพราะเขาพอใจ พอใจในสิ่งที่เขามีนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเฮ้ย โอ ที มันเยอะต้องรีบทำ โอ ที เยอะๆ แต่เขาก็นะคะใช้จ่ายเงินเยอะเหมือนกัน เหมือนได้มาเยอะ แต่ก็จ่ายเยอะนะคะแล้วก็ไม่รู้จักเก็บออมนะแล้วก็ไม่รู้จักประหยัดเพื่ออนาคตข้างหน้า พอเหมือนกับดาวมฤตยูมาตุ้มหนึ่งนะคะโควิดเอ่ยส่งผลทั่วโลกนะคะการหยุดงานนะคะการที่แบบจำกัดขอบเขตการออกไปนอกพื้นที่ รายได้ก็ลดน้อยถอยลงไปนะเศรษฐกิจก็ย่ำแย่นะคะฉะนั้นสิ่งที่คุณบอกเขาอ่ะมันคืออนาคตแต่เขาไม่เชื่อ แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็เจอนะคะเจอเรื่องราวเจอสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันเหมือนกับเนี่ย The Devil อ่ะมันส่งผลทำให้ชีวิตของเขาหมกมุ่น หรือว่าจมนะจมอยู่กับความคิดของเขานะแล้วก็ไม่สามารถจะดิ้นหลุดได้ หรือว่าเจอปัญหาชีวิตนะคะปัญหาเศรษฐกิจต่างๆ เพราะว่าเขาไม่คิดที่จะวางแผนหรือว่าเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเอง คือหวังหวังแต่น้ำบ่อหน้าหวังแต่ว่าเออเดี๋ยวก็มีคนช่วยเองแหละจะดิ้นรนไปทำไมเดี๋ยวก็เหนื่อยนะคะเออจะเก็บเงินไปทำไม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตุยนะเดี๋ยวจะเหมือนกับว่าเออไม่มีชีวิตอยู่ใช้เงินนะคะแต่ตอนนี้มีชีวิตอยู่แต่เงินมันไม่มีแล้วนะนี่คือสิ่งที่คุณเตือนและคุณบอกผู้คนเหล่านั้นนะคะเขาไม่เชื่อเขาไม่วางแผนชีวิตของตัวเอง ก็เลยทำให้ตัวของพวกเขาลำบากในเรื่องของการเงินลำบากในเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวชีวิตไม่มีความสุข ตกต่ำย่ำแย่ แล้วก็มาอิจฉาคุณ แล้วก็มาโทษคุณ แล้วก็มารู้สึกหมั่นไส้คุณนะคะ ประมาณนี้แหละ นี่คือพลังงานของนะคุณที่แบบส่งผลทำให้ความคิดชีวิตจิตใจของผู้คนเหล่านั้นเนี่ยท้ายที่สุดแล้วนะคะเขาก็ต้องจมอยู่กับความทุกข์นะที่เขาเหมือนกับได้รับโอกาสดีๆจากคุณได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณแต่เขาก็ไม่เชื่อ ฟังเพื่อไปแก้นำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ